โอเคครับพี่กิฟต์อืม มาพบเจอกันอีกหนึ่งครั้งครับ อันนี้จะมา ดู Unidad Cuatro บ้าง อาจจะ ไม่จบครับเพราะว่า Unidad เนี้ยเนื้อหา grammar ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นจะค่อยๆแบ่งเป็นตอนๆเป็นขยักขยักแล้วกันนะครับ ว่าเป็น สี่จุดหนึ่ง สี่จุดสอง อะไรเงี้ยแบ่งเป็น part ๆพี่จิ๊บจะได้ ง่ายต่อการเอามา เอามาทบทวนเอามาเรียนตามด้วยเผื่อสงสัยเรื่องนี้จะได้ไม่ต้องดูคลิปแล้วกรอกรอเยอะ นะครับ อ่ะเรื่อง Unidad cuatro pedir un favor นะครับ pedir un favor แปลว่าอะไร pedir un favor คือการขอความช่วยเหลือครับฮะ pedir คือ ask เนาะ ask for help ask for favor ก็คือ ขอความช่วยเหลือใน ในเรื่องต่างๆ ในอย่างใดอย่างหนึ่ง อ่า podemos utilizar จะใช้อะไรได้บ้างครับในการขอความช่วยเหลือ Necesito pedirte ตามด้วยสิ่งของหรือว่าความช่วยเหลือที่เราต้องการ นะฮะ Necesito pedirte I need to ask you จุดๆนะครับ หรือ puedes เฉยๆก็ได้เลย puedes อ่ะ te importa es posible ก็คือ puedes คือคุณทำให้ได้ไหมไอ้สามคำนี้บวกด้วย infinitive คือ verb ที่ยังไม่ผัน เนาะ หรือว่า te importa เนี่ยอารมณ์ประมาณแบบว่า เอ่อ คุณรังเกียจไหมที่จะทำสิ่งนี้ให้อะไรทำนองนั้นเป็นไปได้ไหมถ้าคุณจะ อะไรแบบนี้ฮะเช่น es posible อ่า venir conmigo a la oficina เป็นไปได้ไหมที่คุณจะมากับฉัน ในออฟฟิศของฉันมาที่ออฟฟิศของฉันกับฉันทำนองนั้น นะฮะ เนี่ย Puedes abrir la ventana อ่ะดูจากรูปเลยฮะ เปิดหน้าต่างให้หน่อยได้ไหม มันร้อนมากเลยอะนะฮะ แล้วก็หลาย ๆ ครั้งเนี่ย เราจะใช้ข้างบนอย่างนี้ ข้างบนที่เราเจอกันสี่อันก็ได้ แต่ในกรณีที่มัน formal formal คืออะไร เป็นทางการ กว่าหรือว่า educado มีแบบ เขาเรียกว่า มีมารยาทมากกว่าเราจะ หรือว่าเราไม่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดหรือว่าเกี่ยวข้องกับคนที่เราพูดด้วย นะฮะ หรือไม่บางทีก็มันยากที่จะทำ เราก็จะใช้ อีกรูปแบบหนึ่งครับ คือใช้ verb condicional ก็คือ tense condicional ทีนี้จะ necesito กลายเป็น necesitaría ไอ้พวก condicional เนี่ยมันจะลงท้ายด้วย ría ครับ อ่า จาก necesito pedirte ก็ necesitaría pedirte puedes เป็น podrías te importa เป็น te importaría อ่า Es posible เป็น sería posible เพราะว่า es มาผันมาจาก verb ser นะฮะ Serías tan amable de me harías el favor de เพราะว่าไอ้ harías เนี่ยมาจาก verb hacer นะฮะโอเค ส่วน serías ก็มาจาก ser เช่นเดียวกันสองอันนี้นะครับตามด้วย infinitivo ทั้งหมดเลยดูตัวอย่างจากด้านล่าง ¿Podrías ayudarme a empujar el coche? อ่ะคือเหมือนเหมือนเราพูดภาษาอังกฤษว่า could you แทนที่จะพูดว่า can you อ่าเพราะมันก็จะดูเป็นทางการแล้วก็แล้วก็ดูอ่อนน้อมถ่อมตนมากกว่าช่วยฉันผลักรถเข็นรถหน่อยได้ไหมทำนองนั้น ทีนี้พอมีคนถามมาแบบนี้อ่าหรือเราถามเขาแบบนี้ เราอาจจะได้คำตอบมาเป็นหนึ่งใน choice นี้ครับ วิธีการ reaccionar หรือว่าการ react หรือว่าการตอบตอบกลับ Claro que sí แน่นอนได้เลย Por supuesto เขาวงเล็บไปว่า aceptación total ร้อยเปอร์เซ็นต์โอเค absolutely of course อ่า bueno venga pero sí pero อ่าไอ้คำเหล่านี้ถ้าเจอหรือ sí pero คือตอบรับนะ aceptación นะ pero con reservas ก็คือมีหมายเหตุมีมีหมายเหตุหรือว่ามีเขาเรียกว่าเงื่อนไขอ่าแต่ว่าทำไมอ่าอืมได้สิแต่ว่า pero อืม espérame hasta lunes นะอ่าก็ได้นะแต่ว่ารอฉันหน่อยรอได้ไหมรอวันจันทร์ได้ไหมอะไรแบบนี้เนาะ Bueno, no sé, es que no sé, no te lo puedo prometer. Depende ไอ้คำเหล่านี้คำที่ชุดที่สามเนี่ยเขาบอกว่า sin compromiso คือไม่ได้ให้คำสัญญานะอ่า compromiso แปลว่าแบบสัญญาคือไม่ได้สัญญานะไม่รับปากนะใช้คำอย่างนี้ดีกว่าไม่รับปากนะว่าจะทำให้อือฮึอาจจะได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้นะซึ่งปกติถ้าพูดอย่างเงี้ยมักจะไม่ได้ถูกไหมฮะเออส่วนอันที่สี่เนี่ยชัดเจนเลยว่าปฏิเสธเพียวๆ Lo siento no puedo แล้วก็ให้เหตุผล es que อะไรก็ว่าไป Me encantaría ฉันก็อยากจะทำให้นะ pero แต่ว่า rechazo แปลว่าปฏิเสธ อันนี้คือปฏิเสธเลย แต่เป็นการปฏิเสธแบบยังรักษาน้ำใจอยู่บ้างอมขอโทษทีนะยังมีนะยังมีคำว่าขอโทษ ยังมีคำว่าฉันอยากจะทำนะ ไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากอ่ะแต่ คำสุดท้าย rechazo absoluto absolute เลย ปฏิเสธอย่างสิ้นเชิงอย่างไม่มีเยื่อใยเลย อืม ไม่คิดจะทำเลยอะ no no อย่างชัดถ้อยชัดคำ no pienso hacerlo ฉันไม่คิดจะทำฉันไม่อยากจะทำ คือก็อาจจะดูใจร้ายไปนิดหนึ่งแต่ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ถูกไหมครับว่าจะใช้งานรูปแบบไหน โอเค มาดูที่ทางด้านขวาบ้าง นะฮะ เรากำลังอยู่ที่หน้า ciento treinta y nueve หนึ่งร้อยสามสิบเก้า นะครับ Podrías cambiar อันนี้เป็นตัวอย่างของทั้งคำถามของความช่วยเหลือและคำตอบเลย Podrías cambiarme la guardia de jueves? เธอช่วย มาเปลี่ยนเวรวันพฤหัสให้ฉันหน่อยได้ไหมอ่ะสองคนนี้อาจจะเข้าเวรกันอยู่เป็นหมอเป็น นักวิทยาศาสตร์อะไรก็ตามแต่ Es que es mi cumpleaños เอ้ามันพอดีมันเป็นวันเกิดฉันน่ะอ่ะ es que แล้วตามด้วยเหตุผล Bueno, venga อืมก็ อ่ะโอเค pero solo porque es tu cumpleaños ก็ได้แต่มันเป็นวันแค่แค่เพราะว่าเธอมันเป็นวันเกิดเธอนะถ้าไม่ใช่วันเกิดเธอฉันไม่ยอมหรอกอะไรแบบนั้น นะครับ โอเค ตัวอย่างถัดไปอ่าไม่ตัวอย่างถัดไปเรื่องถัดไปครับ เป็นเรื่อง condicional simple condicional simple มันคือ ไอ้ที่เราใช้ใน necesitaría ไอ้ที่แม็กบอกว่าลงท้ายด้วยตัวเรีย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 ทั้งหลายแหล่เนี่ย ดูรูปร่างมันได้ มันคือการเติม ia เติม ia ia เข้าไป ทุกคำไม่ว่าจะเป็น ar er หรือว่า ir เหมือนกันหมด เติม ia เข้าไปเหมือนกันหมด นะครับ นะฮะ เนี่ยข้างล่างเขาบอกว่า no hay diferencias ไม่มี ความแตกต่างเลย ระหว่าง ar er ir no hay diferencias นะฮะ Las terminaciones de condicional son iguales que las de pretérito imperfecto นะฮะก็คือไอ ia ไอ ia เนี่ย ia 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 เหล่านี้นะฮะ มันจะไม่เหมือนกับ tense หนึ่งคือ imperfect นะฮะของ verb er และ ir อ่ะยังไง imperfect ของ อ่า คำว่าอ่ะสมมุติ beber เนาะ bebía มันก็จะกลายเป็น bebía เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ อะไรฮะ คือหางก็เหมือนกัน แต่ว่าไอ้ตัวนี้มันเติมเข้าไป ถ้า beber อันนี้ก็ต้องเติม bebería เห็นไหมฮะความแตกต่างของมัน คือไอ้ตัวนี้มันเติมเข้าไปเลย หางเหมือนกันนะ แต่ว่าตัวหนึ่งเติม ตัวหนึ่งตัดก่อนแล้วค่อยเติม เนี่ยฮะ De pequeño vivía อันนี้คือ imperfect ตอนเด็กเนี่ยฉันอยู่ในบ้านสวนในท้องทุ่งกับครอบครัวของฉัน Ahora no viviría en el campo ตอนนี้ฉันจะไม่ไปอยู่ในแคมป์แล้ว ฉันชอบที่จะอยู่ในเมืองมากกว่านี่คือความแตกต่าง หางก็เหมือนกันแต่แค่ตัวหนึ่งตัดรากก่อนแล้วค่อยเติม ตัวหนึ่งเติมเลยนะครับทีนี้ไอ้พวกข้างบนเนี้ยมันคือ verb irreg ไอ้ verb regular คือ verb ทั่วไปอ่า estar ser vivir ทีนี้ทุก tense มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า verb irregulares นะซึ่งเราจะต้องจำเป็นพิเศษเพราะมันเป็นการผันแบบประหลาดกว่าเดิมนะครับ เช่น อันนี้ decir มันจะทำการเปลี่ยนรากก่อน ก่อนที่จะเติมคือคือไอ้หางมันเนี่ยเหมือนเดิมทุกอย่างไหมฮะหางตัวเนี้ยเหมือนเดิมทุกอย่างเนาะที่เราเรียกที่เขาเรียกกันว่า terminación เนี่ยเหมือนเหมือนกัน แต่ไอ้ตรงเนี้ยรากมันเนี่ยที่เราเรียกมันว่า raíz มันเปลี่ยนไป มันจะไม่ได้อยู่ดีๆ decir มาแล้วก็เติม ía ไปเลยเป็น deciría ไม่ได้อ่ามันจะต้องมีการเปลี่ยนรูปรากของมันแล้วค่อยเติม ซึ่งไอ้รูปแบบเนี้ยมันจะไม่เหมือนกับ futuro ครับ เหมือนกับ tense futuro มีแบบฟอร์มเดียวกันแล้วก็ irregular ตัวเดียวกัน แบบเดียวกัน verb ตัวเดียวกันเลยที่เป็น irregular นะครับ อย่าง di อย่างเงี้ย decir ก็จะเป็น diría แทน hacer ก็เป็น haría harías haría podré podi poder กลายเป็น podría podrías podré นะ podría pondría vendría saldrías querríamos habríais sabrían valdrían รูปแบบนี้นะครับ ที่พวกนี้ที่ต้องจำก็เป็นคำเซตเดียวกันกับ futuro ที่ว่าที่ใช้บ่อยๆก็อะไร decir hacer tener poder venir salir saber พวกนี้นะครับที่ได้เจอบ่อยๆ หางยังคงเป็นรูปเดิม อันนี้ต้องไปลองจำเอาเองนะครับ โอเคลองดูหน้าถัดไปนะฮะหน้าถัดไปตรงนี้ วิธีการใช้ condicional ในรูปแบบอื่น นอกจากจะใช้เป็นความสุภาพแล้วทำอะไรได้อีก ให้คำแนะนำ aconsejar หรือ sugerir ก็คือแนะนำ suggest นะฮะ deberías มาจาก verb deber นะ podrías มาจาก verb poder tendrías que มาจาก verb tener que sería mejor มาจาก ser นะฮะถูกไหมครับไอ้พวกนี้ตามมาด้วย verb infinitive para mejorar el ambiente entre los compañeros ในการที่จะพัฒนาหรือทำให้บรรยากาศระหว่างเพื่อนร่วมงานได้ดีขึ้นเนี่ย se podrían organizar actividades de ocio después de trabajo ควรที่จะทำไม ควรที่จะจัดกิจกรรมแบบผ่อนคลาย หรือว่ากิจกรรมนอกห้องเรียนหรือทำร่วมกันหลังจากเลิกงานบอกนะฮะนอกจากนี้เราใช้ condicional ยังไงอีก ใช้ในการ suavizar una afirmación นะฮะก็คือพูดให้มันแบบ soft ลงถูกไหมครับนี่คือการ soft soften ให้มัน soft ลง ให้มันดูไม่ไม่กระโตกโกหักหรือว่าดูใจร้ายหรือว่าดูหยาบคายจนเกินไปเพื่อเพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงแบบความคิดในแง่ลบที่อาจจะคนฟังอาจจะได้ยินว่าหูยทำไมคนนี้เป็นคนแบบตรงจังเลยเออเช่น yo diría que no está bien ถ้าเป็นฉันว่านะอ่าเป็นการ save ตัวเองไปด้วย me parecería mal no invitar a Juan เฮ้ยฉันคิดว่าการที่ไม่ชวนควรเนี่ยมันมันก็ไม่ค่อยดูดูไม่ค่อยดีนะ แต่ไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะ แต่เป็นการพูดที่มัน soft ลงอ่าถ้าเธอจะชวนควรน่ะก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ฉันว่ามันเออจะดีหรออะไรทำนองเนี้ยถูกไหมฮะอ่าประมาณนั้น ทีนี้มาดู actividades ที่พี่กิฟต้องทำครับ ให้อ่านสถานการณ์เหล่านี้แล้วก็ให้เขียนคำขอเนาะเออว่าเราจะขออะไรกำลังดูหนังอยู่ในบ้านนะกับคู่ของเรา อยู่ดีก็ได้รับสายโทรมา มีคนโทรมา แล้วจำเป็นต้องรับอ่าแต่ก็ไม่อยากที่จะพลาดหนังอ่ะเออไม่อยากจะแบบ stop หนังไว้ก่อนอ่ะอ่าอยากให้จะทำไงดี จะให้เพื่อนจะให้แฟนรับไหมหรืออะไร อยู่ที่บ้านของเพื่อนคนหนึ่ง ร้อนมากแล้วก็หิวน้ำมากๆอ่าสถานการณ์ที่สามคุณมีปัญหาเกี่ยวกับคอมคอมคุณมีปัญหาอ่าฮะ Tu compañero es un experto de informática en informática แต่เพื่อนร่วมห้องหรือว่าเพื่อนร่วมงานของคุณเนี่ยโอ้เป็น expert เลยเชี่ยวชาญเลย เกี่ยวกับทางด้าน ไอ ที จะขอให้เขาช่วยเหลือยังไงสถานการณ์ที่สี่ No puedes recoger tu hijo del colegio เธอเนี่ย คุณเนี่ยไปจะไปรับลูกที่โรงเรียนไม่ได้ เพราะว่าเย็นนี้ ต้องทำงานถึงเย็นเลย นะฮะก็เลยโทรไปหาเพื่อน ทำไม อาจจะให้เพื่อนไปรับให้หรือยังไงดี นะครับ ข้อสองให้เปลี่ยนใน emoticono เนี่ย emoticono คืออีโมจิพวกนี้เนาะ ของแต่ละคำตอบ เป็นประโยคแทน Puedes pasarme la sal อ่ะเขายิ้มแบบนี้แสดงว่า ได้เลยแน่นอน ไม่เพราะการปฏิเสธมันมีสี่รูปแบบ หรือว่าการตอบรับมันยังมีสี่รูปแบบเนาะตอบรับแบบเต็มที่ตอบรับแบบมีข้อแม้ เฉยๆแล้วแต่ ไม่ตอบรับ อ่าแบบปฏิเสธแต่ว่าปฏิเสธอย่างมีเยื่อใยกับปฏิเสธแบบ สิ้นเชิงเลย นะฮะ ก็ลองดูครับ อ่าสาม บอสของคุณเนี่ย อ่าอยากที่จะเปลี่ยนบางอย่างในที่ทำงาน แต่ว่า คุณยังไม่เห็นด้วยกับ สิ่งที่เขาอยากจะเปลี่ยน แต่ก็ไม่อยากจะทำให้เขาโกรธ อ่าจะทำยังไงดี นะฮะ โดยการใช้ ประโยคเหล่านี้เพื่อให้มันดู soft ลง Yo diría que ฉันคิดว่านะเออ ถ้าคุณไม่ว่าอะไรผมคิดว่าผมมองว่าอะไรแบบนั้นนะครับวิธีการใช้งาน นะฮะ ส่วนด้านบน อ่า propuesta อ่า propuesta คือสิ่งที่พี่ทีต้อง ต้องเอามาตอบ นะฮะ En esta época de año อ่าในช่วงนี้ของปีเนี่ย พวกเรามีงานเยอะมากเลย เพราะฉะนั้น พวกเรา จะต้องทำงานมากกว่า หมายถึงมากกว่าเดิมหนึ่งชั่วโมงในทุกๆวัน คุณไม่เห็นด้วยจะพูดยังไง ให้เหตุผลยังไงดีกับบอส ข้อสองบอกว่าไม่มีพื้นที่เพียงพอสำหรับ ทุกคนในออฟฟิศก็คือพื้นที่มันจำกัดอ่ะ อ่า คิดว่าสุดท้ายคิดว่า มันจะเป็นการดีนะที่ จะไล่หนึ่งคนออกจะขอเชิญหนึ่งคนออกอ่าคุณไม่เห็นด้วยคุณจะพูดกับบอสยังไง Muchos trabajadores อ่ะ พนักงานหลายคนเนี่ย ใช้เวลาเยอะมากเลยในคาเฟ่ อ่าฮะเพราะฉะนั้นเราจะปิดคาเฟ่ไปซะเลย อ่าคุณไม่เห็นด้วยจะพูดยังไง ข้อสี่ข้อสุดท้าย Durante verano ในช่วงหน้าร้อนเนี่ย oficina ของเรามันว่างเลยว่างโล่งเลยแล้วก็ no se hace trabajo a tiempo ทำงานไม่ทันเพราะว่าหน้าร้อนนะคนลาเยอะถูกไหม Voy a pedir a los trabajadores que cojan sus vacaciones durante los meses de invierno ฉันจะขอให้ พวกพนักงานเนี่ย เลือกใช้วันลา วันหยุดของเขาในช่วงหน้าหนาวแทนนี่เป็นหน้าร้อน คุณไม่เห็นด้วย เพราะอะไร อะไรนะฮะอย่างไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็ให้เขียน คำแนะนำในการที่จะแก้ไขปัญหา ทั้งสี่ข้อที่พูดกล่าวมาก่อนหน้านี้ โอเคนะฮะ อ่ะวันนี้เราดูกันไป สองเรื่อง เนาะ เรื่องแรก เรื่องแรก ก็คือ โอเค เรื่องแรกก็คือ การขอร้องเนาะ pedir un favor นะฮะแล้วก็รูปแบบต่างๆ จะขอร้องยังไง พูดยังไงให้มันสุภาพขึ้น อันที่สองคือ tense ตัวหนึ่งชื่อ conditional simple นะฮะ หรือว่าเป็น conditional เป็นเงื่อนไขอะไรต่างๆ นอกจากจะพูดให้มันสุภาพแล้ว ยังสามารถ เอาใช้ในสถานการณ์อื่นๆได้อีกนะฮะเช่นการแบบลดการลดการปะทะลง หรือว่าใช้ในการแนะนำหรือว่า ให้ความคิดเห็นอะไรสักอย่าง นะครับ โอเคอ่ะไว้ไว้เจอกัน อีกครั้งหนึ่งในคลิปหน้านะครับผม ขอให้โชคดีครับ